Next station ปากน้ำ
ให้ดูวิว งานปากน้ำจาก BTS นะครับกำลังจะวิ่งผ่านสถานี ปากน้ำ แล้วก็อยู่ตรงศาลากลางตรงหอนาฬิกา เก็บวิวมาฝากครับนั่งรถผ่านปากน้ำมาก็งานปากน้ำก็เริ่มแล้วนะครับก็ นั่งออกมาจากนี้นะมาจนถึง ช้างเอราวัณ ก็เอามาให้ดูกัน นั่ง BTS มาลงสถานีปากน้ำครับสะดวกสำหรับงานปากน้ำมากันเลยครับ เริ่มแล้ว อากาศดีแดดไม่ร้อน
ไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station สำโรง Interchange with Red Line. ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผมก็นั่งมาถึงสำโรงนะครับ วันนี้ที่สถานีสำโรงก็ไม่ คนไม่เยอะ ครับสำโรงก็ต่อสายสีเหลืองได้นะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ